สวัสดีครับ ช่องทักทายดาวครับ คลิปนี้เราจะมาทักทายดวงดาวในลัคนาราศีสิงห์กันครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนพฤษภาคมนะครับ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดาวประจำตัวท่านเนี่ย คือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งไทยเนี่ยครับ วันนี้เดี๋ยวนี้นะครับ ไปอยู่ที่ราศีเมษครับ ภพสุภะครับ สุภะหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลครับ สุภะยังเป็นความสำเร็จได้อีกครับ นะฮะ ไปอยู่อย่างนี้ อยู่ร่วมทั้งศุกร์อยู่ร่วมทั้งพุธนะครับ ศุกร์เนี่ยเป็นทั้งการงาน ศุกร์ก็เป็นสหัชชะ พุธนี่สำคัญเลยสำหรับสิงห์เนี่ยพุธเนี่ยเด่นมากครับพุธคือการเงินครับพุธคือลาภผลครับ ตัวคุณอาทิตย์อยู่กับงาน อยู่กับเงินอยู่กับลาภอยู่กับผล อยู่ในภพสุภะ นะฮะ สุภะเนี่ย จะเรียกว่า ทางไกลจะให้คุณประโยชน์ละ ทางไกลจะให้คุณประโยชน์ละตำแหน่งดาวก็ไม่ใช่เล่นๆด้วยนะครับ ตำแหน่งดาวเนี่ยยังเป็นถึงมหาอุดนะ <laughs> แต่ผมไม่ค่อยเอามาใช้ในการจรแบบล้นๆอย่างเงี้ยมานะ มหาอุดแปลว่ายิ่งใหญ่ แต่เราจะไม่เอามาทำนายจรๆอย่างนี้คือ จะใช้ตำแหน่งดวงดาวเนี่ย เราต้องดูว่า สมควรใช้หรือยังอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเลย คุณมีรถนานาชนิดเลย จักรยานมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะ6ล้อ10ล้อรถไถแท็กเตอร์แบ็คโฮ ถามว่า เมื่อไหร่ควรนำมาใช้ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะฮะตำแหน่งดาวอะไรพวกนี้ดูความเหมาะสมด้วย จะไปซื้อโอเลี้ยงสักถุงหนึ่งขับแบ็คโฮไปซื้อดีไหม <laughs> คงกระไรอยู่คงกระไรอยู่แกเล่นใหญ่ไปเปล่าวะเฮ้ย นะฮะให้อยู่ใกล้ๆจักรยานก็พอไกลหน่อยมอเตอร์ไซค์ก็พอแดดร้อนจังเอาขับรถเก๋งรถกระบะเอาพอได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าความเหมาะสมในการใช้ นะ พุธเหมือนกัน เป็นประตีเสียเลยเหรอประตีเสียไม่ได้ประตีเสียเลยไม่ได้ นะแต่ประตีเสียก็ได้นะ มหาอุดเหมือนกัน มหาอุดต้องทายดีอย่างนั้นไม่ใช่ทายเสียก็ได้ นะครับอย่างที่บอกฮะ สมควรจะใช้ เรื่องพวกนี้เมื่อไหร่เวลาใดแต่ถ้ามาทายจรกันล้นๆอย่างนี้ ผมก็ไม่นำมาใช้ นะถ้าโจทย์ครบ บางทีอันเนี้ยสำหรับคนคนนี้ ไม่ต้องใช้หรอก สำหรับคนคนนี้ ต้องใช้มาทำนายแน่ๆละ อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า ทำนายดาวหนึ่งดวงเนี่ย เราต้องดูให้หมดว่าดวงเนี้ย เข้าความหมายอะไรบ้างทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยยังนอกจากตำแหน่งดาวแล้วยังมีอย่างเช่นทักษาเนี้ย ทักษามาลง อย่างอื่นอีกอ่ะเห็นป่ะ อย่างอื่นก็ต้องมาลงให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วอะไรแล้วทำนาย อันนี้เราทำนายดาวจรโยนหินถามทางครับ นะ ฉะนั้นก็ไม่ขอสังเกตไหมผมจะไม่ค่อยใช้ตำแหน่งดาวอะไรมาคุยในลักษณะจรเงี้ยเพราะว่า มันคุยเสียไม่ได้อะนะบางคนก็ต้องนำมาใช้บางคนก็ไม่ต้องมานำมาใช้อะนะเหมือนกับมีรถเยอะแยะเลยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบอะ บางทีเขาเดินไปอะไม่เอารถ <laughs> กูเดินไปก็พอไว้แค่นี้จักรยานยังไม่ต้องใช้เลยเดินก็ได้ เห็นป่ะ มันสมควรใช้หรือคือถ้ามันอยู่ไกลก็สมควรใช้ รถสมมติรถก็คือคุณภาพดาวเนี่ยรถต่างๆนานาเนี่ยนั่นคือคุณภาพดาวเอามาใช้ อยู่ข้างๆบ้านเนี่ยต้องใช้ไหมล่ะคุณภาพดาวไม่ต้องใช้เดินไปก็พอ อะไรอย่างนี้อ่ะเรามาคุยเข้าเรื่องของเรากันนะครับ อาทิตย์อยู่สุภะเนี่ยเหมือนกับ ยังไงเสียอาทิตย์อยู่สุภะมีเหตุอะไรที่ต้อง สัมพันธ์กับต่างถิ่นแดนไกล ถ่ายได้ นะถ่ายได้ หรือจะบอกว่า อย่าลืมนะต่างถิ่นแดนไกลหรือความสำเร็จเฮ้ย ช่วงนี้ฉันมีความสำเร็จกับอะไรบางอย่างนั่นเขาให้ อะไรเหรอความสำเร็จอาจจะเป็นเรื่องงานอาจจะเป็นเรื่องเงินหรือคนใกล้ชิดนั่น มีความสำเร็จกับพวกนี้ ก็ได้ นะ คุณกับ ญาติพี่น้อง มาร่วมกันทำอะไรบางอย่างเกิดความสำเร็จ ก็ยังทายได้ เห็นไหมและก็มีเงินมีทองเป็นรางวัลนะนี่เงินทองลาภผลเป็นรางวัลอยู่นะ อย่างนี้ฮะ นะครับ บางคนก็ ทางไกลจะให้คุณเกี่ยวกับลาภผล นะครับ อยู่อย่างนี้อาจจะเรียกว่า ทางไกลให้ตำแหน่งแห่งหนแก่คุณอันนี้ก็ทายได้ นะฮะ ไหนลองเอา คุณภาพดาวมาใช้ซินี่ลองให้ดูนะฮะ คุณอาจตัวเองเป็นมหาอุดเนี่ย ฉันอาจจะต้องเดินทางไกลเพื่อไปรับความยิ่งใหญ่ของฉันสมมติรับตำแหน่งก็ได้รับตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่เงี้ย นะคุณภาพดาวเป็นประ ฉันต้องไปรับตำแหน่งอะไรที่ยิ่งใหญ่แต่มันไม่ยั่งยืนนะนี่เขาให้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันไม่ยั่งยืนนะ เป็นใหญ่แล้วก็ จบกัน เช่น ไปตรวจสอบสาขาสมมุติว่าบริษัทส่งคุณไป คุณ ได้รับตำแหน่งเหมือนกับได้รับอำนาจพิเศษไหนคุณลองไปตรวจสอบสาขาที่จังหวัดนี้สิ ว่าเขา ทำธุรกิจดำเนินการยังไงแล้วกลับมาบอกผมเนี่ยมหาอุดป่ะยิ่งใหญ่นี่ไปตรวจสอบสาขาผู้จัดการสาขายังถูกฉันตรวจสอบได้เลยอ่ะ แต่อะไรฮะตรวจสอบเสร็จแล้ว กลับมา คือไม่ได้ตรวจสอบแล้วก็อยู่ตรงนั้นเลยตรวจสอบแล้วกลับมารายงานอะไรก็ว่าไปเนี่ยเป็นปะเห็นไหมนี่คือยกตัวอย่างให้ฟังนั่น นะครับถือเป็นการให้ความรู้กันเล็กๆน้อยๆตรงนี้อาจจะได้เงินได้ทองเป็นรางวัลนะอ้าวไปมีเนี่ยเงินทองมายังไง อาจจะเรียกว่าได้ลาภได้ผล นะได้ลาภได้ผล ไอ้คำว่าลาภผลในที่นี้อาจจะเป็นเงินพิเศษ นะฮะเบี้ยเลี้ยงอะไรเงี้ยนั่น อันนี้ก็ทายได้ นะครับแต่จะทายอย่างนี้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างนี้ทุกคนเหรอเห็นไหม ไม่ได้หรอกเพราะดวงใครก็ดวงมันแต่ละคนมีความหมายแตกต่างกันนะขอบอก นะมีความหมายแตกต่างเขาอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้ เขาอาจจะไปทำอะไรกับญาติพี่น้องคนใกล้ชิดของเขา โดยมีเรื่องเงินเรื่องทองเป็นเหตุที่ฉันต้องไปกระทำก็ได้ นะเห็นไหมหนีออกไปอีกเรื่องแล้ว ฮะหนีออกไปไม่ใช่เรื่องงานนะนี่เรื่องฉันต้องไปกระทำอะไรกับคนใกล้ชิดหรือทำอะไรกับเพื่อนทำอะไรกับญาติ และอะไรฮะและ มีเรื่องเงินเรื่องทองเป็นเดิมพัน อ้าวไม่บอกไปเลยว่าดีหรือไม่ดีล่ะ ไม่ได้เห็นไหม มีกาลีไหมล่ะ <laughs> มีกาลีก็แสดงว่าเฮ้ยเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างให้เราไปช่วยกันเคลียร์เรื่องนี้สินั่น ถ้าเกิดเป็นเรื่องดีอ่ะเฮ้ยเราไปทำอะไรกันตรงนี้ดีไหม ทำเสร็จแล้วมันมีทรัพย์สินเงินทองเป็นรางวัลนะ ถ่ายได้เห็นไหมเห็นไหมเอาละเรามาคุยดาวอื่นกัน ตอนนี้ พฤหัสย้ายราศีสำหรับลัคนาราศีสิงห์นะฮะพฤหัสย้ายจากสุภะไปพบการงานการกระทำนั่น พฤหัสเนี่ย เข้ามาจากสองเจ้าเรือนเรือนหนึ่งก็มาจากมีน มรณะ เรือนหนึ่งก็มาจากธนูปุตตะ อ่ะมรณะก่อน มรณะเข้าสู่ภพการงานเนี้ย ในส่วนเสีย มรณะมันแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะเฮ้ยมีอะไรที่ต้องทำ มีความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรบางอย่างเป็นที่ตั้งแล้วฉันต้องไปทำเช่นบางคนก็รักษาตัวเองบางคนก็รักษาคนอื่นบางคนนะฮะ บางคนก็ไปดูแลอะไรคือมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นที่ตั้งอ่ะแล้วคุณก็ไปกระทำอ่ะ ไปร่วมอ่ะจะตนเองหรือคนอื่นก็ช่างอ่ะคุณมีส่วนร่วมอ่ะตรงนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะ หรืออาจจะบอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ย คุณกับคนใกล้ชิดคุณกับญาติพี่น้องเนี่ย คนใกล้ชิดญาติพี่น้องเนี่ย เฮ้ยมีมรดกเข้ามาอย่างเงี้ย ถ้าพระรหัสเป็นมรดกล่ะไม่ใช่เป็นโรคภัยไข้เจ็บล่ะมรดก มีมรดกเข้ามาและคุณกับคนใกล้ชิดกับญาติอะ ไปร่วมกันกระทำอะไรกับไอ้มรดกชิ้นนี้นั่นไงมีเงินมีทองเป็นรางวัลแล้ว เห็นไหมอันนี้ก็ถ่ายได้ นะครับ หรือพระรหัสเขาไม่ได้มาจากมรณะล่ะ เขามาจากธนูล่ะ ปุตตะฮะ บุตรบริวาร มีเหตุให้คุณต้องกระทำอะไรเพื่อเขาละสักอย่างหนึ่งก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่บุตรบริวารละปุตตะบุตตะมันแปลว่าการลงทุนก็ได้นี่ อันนี้มีการลงทุนแล้ว ในช่วงพฤหัสอยู่ที่ราศีพฤษภ เขาอยู่ปีหนึ่งนะไม่ใช่ว่าพฤษภาฉันไม่ได้ทำมิถุนากรกฎาสิงหากันยาจนสิ้นปีอ่ะเขาอยู่ตรงนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้า แถวแถวกลมๆอ่ะสงกรานต์นี่คือไม่ใช่สงกรานต์ย้ายเป๊ะเลยนะกลมๆแถวแถวนั้นอ่ะ นะจากวันนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้า คุณอาจมีเหตุให้การลงทุนเกิดขึ้นอะไรบางอย่างก็ได้นะ นั่น เฮ้ยดีไม่ดีเอาไปทำทักษะเอาแล้วกันในช่วงที่คุณทำอ่ะทักษะเขาว่าอย่างไงอ่ะทักษะมาดี ค่อยโล่งอกทักษะมาเสียก็ดูเอาหน่อยนะ ดูซ้ายดูขวาสักหน่อยหนึ่งนะ ก็ไม่ใช่ว่าทักษะเสียก็ห้ามลงทุนหรือทักษะดีลงทุนไม่มีเจ็บอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ นะบางทีทักษะดี อาจจะเรียกว่าราบรื่นก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าไม่เสียหายนะหรือทักษะเสีย มันอาจจะดีก็ได้แต่มันไม่ราบรื่นอย่างเงี้ยก็ได้นะ ตีลังกาไปตีลังกามานะขอบอกก่อนมันต้องดูคือโจทย์ไม่ครบ เราทายอย่างครบเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นะครับแต่มันทายลักษณะที่เรียกว่า พอจะโยนหินถามทางให้ฟังกันได้บ้าง นะครับ มีการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยดูสักนิดหนึ่งนะดูทักษะดูดาวอื่นว่าช่วงเดือนนี้อะไรเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นอย่างเช่นตอนเนี้ยแล้วคุณอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ยจะต้องติดต่อกับทางไกลว่ะฉันต้องติดต่อทางไกลฉันมีงานอะไรบางอย่างเข้ามาฉันต้องติดต่อทางไกลอะอะไรอย่างเงี้ย ดูทักษะนิดหนึ่งนิดหนึ่งว่าช่วงนี้เป็นยังไงก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งหรืออาจจะเรียกว่า ไปแก้ปัญหาแล้วมันก็ดีงามกลับมา ได้หมด นะฮะอันเนี้ยก็โยนหินถามทางประมาณนี้ทีนี้เรามาดูดาวเสาร์ก่อนแม่ พอพูดถึงสิงห์เสาเล็ง นะฮะคุยกันอีกเป็นปีละไอ้คำเนี้ย <laughs> เขาอยู่เป็นปีนะเขาอยู่เป็นปีนะจะบอกให้นะฮะกว่าจะย้ายแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะฮะ แล้วก็จะกลับมาอีกทีคืออีก30ปีข้างหน้าก็กุมภา69นู่นแน่โอ้ยนานนานนี่เพิ่ง67เองอีกนานไหมนานนะฮะ ก็ทายกันแบบกำปั้นทุบดินก่อน มีความทุกข์เข้ามาจังนะสิงห์อ่ะ ทายได้ นะฮะจะเป็นความทุกข์ของคู่ครองจะเป็นความทุกข์เรื่องคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาได้หมด ทายได้หมด นะครับหรือเอาภพเรือนเข้ามาทายก็เสาเข้ามาจากอรินะฮะ ช่วงนี้ทำไมศัตรูฉัน มันเล่นงานฉันจังเลยวะ นะถ่ายได้ นะฮะช่วงนี้ทำอะไรมันมีอุปสรรคจังเลยวะเนี่ยเอาถ่ายได้ ทำไมช่วงนี้ภาระหนี้สิน นะฮะ หลายๆเดือนเนี่ยทำไมภาระหนี้สินมันลุมเล้าฉันจังก็ถ่ายได้อีก นะ หรืออริแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเอ๊ะ ทำไมป่วยง่ายจังวะ เอาถ่ายได้ นะพระรหัสเป็น มรณะเข้ามาสู่ภพนี้ด้วยนะฮะ ก็ดูกันนิดหนึ่ง <laughs> ผสมโลงเข้ามาเนี่ยก็ดูกันนิดหนึ่งนะอันนี้เป็นเชื้อตั้งต้นอันนี้ผสมโลงก็ดูกันนิดหนึ่ง <laughs> ดูกันหน่อยดูกันหน่อยนะ หรือบางที บางคนก็อาจจะทุกข์ใจเรื่องคู่ครองที่เขาห่าง มีเหตุให้คู่ครองห่างฉันเงี้ย นะครับทุกข์ใจจังเลย บางคนก็หลาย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  คู่ครองฉันไม่อยู่กับฉันแล้ว ฉันก็เศร้าใจเหลือเกิน อันนี้ก็ถ่ายได้ นะครับอันนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะ ในส่วนดีต้องมีฮะ นะอาจจะทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นห่วงเป็นใย นะครับ คิดมากเหลือเกิน ในเรื่องของมรดกตกทอดคู่มรดกตกทอดของคู่ครองเงี้ย อันนี้ก็ถ่ายได้เห็นไหมดาวมันกว้างนะดาวหนึ่งดวงภพเรือนหนึ่งภพเรือน นะครับเรียกว่าเป็นซอยใหญ่ๆซอยหนึ่งเลยแหละ นะครับเป็นซอยใหญ่ๆซอยหนึ่งในซอยมีซอย1ซอย2ซอย3ไม่ว่ายังมี 1/1 1/2 อีกเห็นไหม แตกเหมือนกับเหมือนรากต้นไม้เลยอะแทงมาตรงนึงแล้วก็แตกซ้ายขวาขวาขวาแตก คือแตกแล้วแตกอีกอ่ะก็เป็นเรื่องของ เรื่องราวของแต่ละคนจะให้สิ่งทุกคนมันเหมือนกันไม่ได้หรอก แต่มันอยู่ในลักษณะที่ว่ามันอยู่ในหัวข้ออย่างนี้แหละ นะครับแต่มันรายละเอียดเนี่ยต่างหากไอ้รายละเอียดเนี่ยมันทำให้แตกต่างกันออกไปบางคนอย่างเช่นบางคนเคยเจอ กาลีตกพันธุเงี้ย ดวงเขาดีอ่ะเขาอาจจะแค่ ปะยางรถเนี้ย เปลี่ยนหลอดไฟบ้านเงี้ย ซึ่งเขาไม่คิดหรอกครับว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะใช่ไหมขับรถยางแตก <laughs> เรื่องปกติครับใครก็เกิดขึ้นได้มันไม่ใช่เรื่องที่จะบอกว่าแย่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะหลอดไฟขาด เฮ้ยมันก็เกิดขึ้นได้แต่มันชอบเกิดขึ้นตอนพันธุมีกาลีมาสถิตอ่ะมันเรื่องเล็กไงพอเรื่องเล็กก็เลยไม่มันเล็กจนจับต้องไม่ได้เป็นสาระก็เลย ไม่ได้คิดอะไร เขาดวงดีไงบางคนดวงร้ายเงี้ย มันใหญ่โตกว่านั้นเนี่ย หลังคารั่วเงี้ย ท่อน้ำแตกในผนังเงี้ย เฮ้ยช่างเว้ยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะมีทุบมีอะไรกันแล้วมีค่าใช้จ่ายแล้ว อันนี้อย่างนั้นเป็นต้นอันนี้คือยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง เพราะว่าเขาบอกว่าดีอย่างนั้นเสียอย่างเนี้ย ไม่ได้บอกว่าเรื่องนั้นจะต้องใหญ่โตโหระทึกหรือเล็กนิดเดียวได้ทั้งนั้นนะ มันอยู่ที่ วาสนา บางคนวาสนาดี เรื่องร้ายมาก็เป็นเรื่องขี้ประติ๋วฮะบางคนวาสนาไม่ดี เรื่องขี้ประติ๋วลุกลามเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเนี่ยก็เคยเจอเยอะแยะไปมาเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับดาวสถิตเหมือนกันทักษะเดียวกันด้วยซ้ำ ทายไม่เหมือนกันฮะไม่เหมือนตรงไหนฮะไม่เหมือนตรงเล็กกับใหญ่บางทีเรื่องเดียวกันเนี่ย มีปัญหาเรื่องบ้านอย่างเงี้ย บางคนก็แค่ไฟขาดหลอดไฟขาดก็ปิดก็หายสิบางคนก็เรื่องใหญ่กว่านั้นอ่ะอย่างที่บอกฮะบางคนก็อาจจะเป็นหลังคารั่ว นะฮะดาดฟ้ารั่วเงี้ยโอ้โหงานช้างเลยเธอดาดฟ้ารั่ว <laughs> โกดาดฟ้ารั่วนี่งานช้างเลยนะ <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันอังคารล่ะ อังคารเนี่ยเป็นสุภะ อังคารก็เป็นพิจิกด้วยคือ พันธุนะฮะ พันธุมรณะเนี่ยบางคนเรื่องขี้ปะติ๋วเป็นไงฮะ พันธุมรณะ ต้องจากถิ่นอยู่อาศัยโอ้โหฟังแล้วตกใจ บางคนก็จากไปไกลฮะเช่นเดินทางต่างประเทศเงี้ย เป็นเนื้อเป็นหนังน่ะพันธุมรณะ บางคนก็แค่ ฉันไปธุระที่จังหวัดหรือว่าฉันไปธุระที่ใดที่หนึ่งและฉันไงไปแล้วไม่ได้กลับอ่ะไปแล้วต้องไปนอนทั้ง 2-3 คืนเนี้ยมันเป็นสาระให้คิดไหมไม่เป็นหรอกแต่มันเป็น พันธุมรณะ จากที่นอนไงเขาไม่ได้บอกที่จากไปเลยบางคนก็จากไปเลยคือย้ายบ้านอ่ะ บางคนก็แค่ไปนอนตรงนั้นสัก 2-3 วันหรือไปนอนคืนเดียวก็ได้อ่ะ ก็พันธุมรณะ <laughs> พันธุมรณะ เหมือนกันไหมเหมือนกัน นอนอยู่ที่นี่ต้องไปนอนอีกที่นึงมันเรียกพันธุมรณะ แต่ไปเลยหรือไปแล้วกลับ ก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็อีกเรื่องหนึ่ง เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้ครับ นะฮะ ทีนี้ พันธุมรณะเนี่ยสุภมรณะเนี่ยนะฮะไอ้ตรงสุภมรณะพันธุมรณะบอกแล้วนะอาจจะไปนอนอีกที่หนึ่งหรือมีเหตุให้ต้องขับรถไปที่ไกลๆ อันนี้ก็ได้ แต่สุภมรณะนะฮะสุภมรณะเนี่ยเหมือนกับว่า ต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยนะฮะทายอันนี้ต้องทายสองขยักแล้ว นะครับต่างถิ่นแดนไกลนะฮะ มีเหตุเกี่ยวกับมรดกไหม มรดกนั้นยังมีร้ายหรือดีด้วยก็ได้ นะครับ และที่สำคัญ ราหูก็อยู่ตรงนี้ นะครับราหูเป็นใครราหูคือปัตตนิ คุณอาจจะไปพบปะ เดินทางไกลในครั้งนี้มีเหตุให้เดินทางไกลในครั้งนี้มีเหตุให้ไปนอนที่อื่นในครั้งนี้ อาจจะเป็นเหตุเรื่องของ คุณไปเจอบางคนก็เจอคู่ครองก็ได้ฮะ เดินทางไกลไปพบคู่ครองเข้าให้ถ่ายได้นะครับบางคนก็ ไปเจอคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาอันนี้ก็ได้นี่ไปเจอกันนี่เขาเจอกัน นะอันนี้พันธุนะฮะถิ่นอยู่อาศัยหรือว่าขับรถก็ได้พันธุอย่าลืมนะบ้านที่ดินยานยนต์นี่คือพันธุ ไปนอนขับรถไปได้ทั้งนั้นมรณะไกลๆนะฮะ ขับรถเดินทางไกลเจอฮะเพื่อไปเจอลูกค้าก็ได้ เพื่อไปเจอกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้เพื่อไปเจอคู่ครองที่มีอยู่ก็ได้ หรืออะไรฮะ หรือฉันโสดเพียวๆหรือบางทีไม่โสดก็ได้นะบางทีไม่โสดก็ได้นะ ไปเจอ เขาคนนั้น ก็ได้ครับ แต่ถ้าเจอเขาคนนั้นปุ๊บเนี่ย นะฮะ มันก็แตกสาขาอีก1/1ขึ้นมาทันทีเลย มันอยู่ในภพมรณะเนี่ยมรณะมันคือมรดกมรดกเฮ้ยแสดงว่าเขาเคยมีใครมาแล้วนั่น ก็ต้องเช็คให้ดีหน่อยครับว่า ไอ้ที่มีใครมามันจบไปแล้วอันนั้นแล้วป่ะจบไปแล้วแล้วป่ะ เขายังมีใครของใครของคือมรดกคือของของเขาอะไอ้ของของเขานั้นอะ เขายังไม่ได้ทิ้งไม่ได้ขว้างเขายังใช้อยู่ไปเจออะเช็คหน่อย นะไอ้มรดกที่เขาไม่เอาแล้วมันไม่มีเรื่องหรอกไอ้มรดกที่เขายังใช้อยู่อันนี้แหละเรื่อง อันนี้แหละเรื่องมันอาจจะเป็นกาลีก็ได้หรือไอ้นี้เป็นกาลีก็ได้มาเจออย่างกาลีอะนะเจออย่างกาลีอะถ้าเจออย่างสีล่ะถ้าเจออย่างสีอ้าวก็น่าจะดีนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่คือลัคนาราศีสิงห์สรุปว่าลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีเหตุคำว่าต่างมีเหตุคำว่าคุณ มีการกระทำอะไร นะที่มีคำว่า ญาติหรือคนใกล้ชิดมาร่วมหรือมีการกระทำอะไรที่มีคำว่าทางไกลมาร่วมและมีเงินมีทอง เป็นเดิมพันจะดีจะร้ายต้องไปดูทักษะอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับลัคนาราศีสิงห์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ คลิปต่อไปเราจะมาทักทายดวงดาวในลัคนาราศี กันต่อไปฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ